ปิดไปเลย
พร้อมไหม
ฮะ
ครับ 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 เดี๋ยวพ่อเปิดเพลงก่อน
โอ้จะนอน ปิดอะพ่อปิดได้เลยนะ
มึงถ่ายยังเนี่ย วิดีโอเลยเหรอ
วิดีโอ คุยหน่อยคุยหน่อยดิคุยหน่อย
ครับผม
เหงาเลยมึง
วันนี้
หนาวไหม
วันนี้ทวิต คุณหมอคุณหมอ คุณหมอมาเปิดงานให้
เลยครับ
ครับผม
อันนี้คุณอนุชาเปลี่ยนวิถี
อ่า
เป็นน้องของเกชาเปลี่ยนวิถี
เฮ้ยเดี๋ยวคุณต้องยืนคู่ด้วย สัมภาษณ์เลย อ่าหมอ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 ดูเลย ว่าคืนนี้ ผมทักษิณ กับอนุชาเนี่ย ใครหล่อวะ เฮ้ย
ถ้ารอ
ถ้าปวดหัวถ้าปวดหัวกูยอมแพ้
รอฟุดฟุด อันนี้เพื่อนผมเกษตร
ครับผม
อันนี้อนุชา
ครับผมมสามรุ่นแรกครับ
ครับ
วันนี้ดีใจก็มาเยอะ
ครับ
อ่า
อันนี้ขาดอาจารย์นัทคนเดียว
อาจารย์
ท่านติด กิจนิมนต์
อาฮีนุน อาฮีนุน
แหมน้ำออกไม่ใช่หนอน ไม่คันหรอก
เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่าเผลอไปกอดมันอีกนะมึงอ่ะ
นี่ที่กอดเอากอดเอาไม่
ไอ้นี่มือไม่ไม่อยู่สูงเลยมึง
แม่มึงคิดได้ยังไง
เฮ้ยไอ้เลืออันนี้มันเลือกนะ
เฮียเนี่ย
ไอ้เลือ กูผัวหลวง
เอามันผัวหลวงมาใหม่ มีผัวอะไรผัวกูอ่ะ
บ้านมึงไม่ตีนะ หน้าพวกมึงนะยังไงยักษ์กมารนะกับบ้าน
แล้ว
นางอีก
แต่เนี่ยกูไม่ไปบ้านมึงหรอกผัวมึง
ไป
แกไม่เคยได้ฟังไง ตอนสมัยตอนเรียนมัธยมอ่ะ
รถที่เรียนน้องเพลงเนี่ย
มาแล้วเขิน
ไม่ได้ทำหรอกนะ อุ่นให้เฉย
ไม่มีอะไรครับหรอกผมเปิดเพิ่มเสียงให้เพื่อนๆมสาม เอ่อมสามรุ่นแรก จะเปิดให้คาราโอเกะให้เขาร้อง ดีใจเพื่อนๆมา ทุกคน บอกอย่างนี้
นี่อันนี้เมายังอ่ะเมายัง
บอกแล้ว
ยังยังไม่เมาใช่ไหม
ยังยัง
ยังเนี่ย
ครับผม โอเค ผมเปิดให้เพื่อนเพื่อนฟัง
เลี้ยง
นี่
นึกว่าเขาตีกูหรอก
ไอ้ติงวิ่งนี่
อะไร
เออ
เอาตัวรอดเราต้องเอาตัวรอด
แต่เขาวิ่งตัวเปิดงาน พอเปิดงานเป็นปุ๊บ
นี่งามมาก
ไม่งั้นกูไม่อยู่
งามอ่ะงามที่คำอ่ะ งามอ่ะ
มึงเรียนที่ไหน
จะเห็นได้ไง
อยู่
เจอกัน
โรงพยาบาลปีสองห้า
เฮ้ยไม่ใช่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านจะขอเบอร์ให้
แปด
แล้วขอไลน์มา เออ
สองแปด
ตึกล่างพอพอพอ
สุดยอด
ไปเออไป
เขามีปัญหาโดยที่เขาจะเฮ็ดให้ปัญหามันน้อยลงมันน้อยลงโดยที่เขาบ่ใส่ใจว่าตรงนั้นมันคือปัญหา
ปีนั้นที่ที่ว่า
เหมือนชีวิตปกติประจำวันมันต้องเป็นอย่างนี้
ของช่างนะ
แต่ว่าที่มาเนี่ยเสาร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าคุณอย่าไปไหนนะขอสักสองวันเสาร์อาทิตย์คุณลูกเพราะว่ามันบ่มาลูกสาว
บ้านกูไม่นะกูไม่เห็นแววเลยว่ะ
ยังหาอะไร
อยากได้ความอบอุ่น เห็นหน้าเพื่อนก็อบอุ่นแล้วล่ะ โอ้ย
แม่งสิว
ดีไหม
อ่าสนุกไหมวันนี้
สนุกค่ะเพื่อนๆสนุกไหม
มากไหมคะ
เย้
อบอุ่นไหมคะ
อบอุ่นที่สุดในโลก
ไอ้ลืมมันนอนแล้ว
ไอ้เหี้ยเลย ไอ้เตอร์ เดินได้ค่ะนี่จริงคอยคอย
อะไร
เฮ้ยกูว่าไอ้ไอ้นี่มันหนักกว่าว่ะ เฮ้ยมึงดูมันเนี่ยมึงดูไอ้คุณเนี่ยมันหนักกว่าดูเนี่ย
นั่งหลับมาเพื่อน
ฮะ
ไปได้ เข้าไปแล้ว
เห็นไหมเนี่ยเห็นดิ โอ้โหใกล้เกิน โอ้ใกล้